ประเทศบรูไนมีชื่อเต็มว่าเนการาบรูไนดารุสลามมีอาณาเขตจรดทะเลจีนใต้ และประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ 5,765 ตารางกิโลเมตร มีขนาดเล็กเป็นอันดับสองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากประเทศสิงคโปร์เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวันบรูไนมีประชากรทั้งประเทศประมาณ 400,000 คนเท่านั้นน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในอาเซียนประชากรร้อยละ 66 เป็นชาวมาเลร้อยละ 11 เป็นชาวจีน123 เป็นคนชั่วชาติอื่นๆ บรูไนดารุสลามเป็นประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีวัฒนธรรมอันหลากหลาย และโดดเด่นวัฒนธรรมของบรูไนได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติที่ส่งผลต่อทุกแง่มุมของชีวิตประจำวันตั้งแต่กฎหมายไปจนถึงเทศกาลและพิธีกรรมต่างๆ นอกจากนี้บรูไนยังมีการสืบทอดประเพณีและศิลปะพื้นบ้านที่หลากหลาย เช่นการเต้นรำการดนตรี และการหัตถกรรมศิลปะการเต้นรำแบบดั้งเดิมของบรูไนมักจะมีการแสดงในงานเทศกาลสำคัญต่างๆ เช่นงานแต่งงาน และพิธีทางศาสนาอาหารของบรูไนก็มีความเป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นด้วยการใช้เครื่องเทศ และสมุนไพรที่มากมายอาหารยอดนิยมได้แก่นาซิเลอร์มักและซาเต้วัฒนธรรมอันหลากหลายของบรูไนทำให้ประเทศนี้เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว และนักศึกษาวัฒนธรรมจากทั่วโลก